การฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าท่ายืน19วินาทีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มปริมาณลมหายใจความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าและส่งเสริมสุขภาพเพื่อป้องกันการเกิดโรคเสียงดนตรีจะทำให้ผู้ฝึกผ่อนคลายและมีสมาธิในการฝึกเพิ่มขึ้น การฝึกหายใจท่ายืนมีตั้งแต่6 7 8วินาทีไปเรื่อยๆจนถึง2 0วินาทีการเตรียมตัวผู้ฝึกยืนพิงฝาผนังเรียบในท่าพักตามสบายโดยให้เท้าห่างกันเท่ากับความกว้างของสะโพกและห่างจากผนังเล็กน้อยปลายเท้าแยกจากกันมือข้างขวาวางกลางหน้าอก บริเวณใต้ลิ้นปีหรือตำแหน่งใต้ราวนมประมาณสองนิ้วมือเพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่พองขึ้นมือข้างซ้ายวางข้างลำตัวตามสบายการฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าท่ายืน 19. วินาทีข้อพึงปฏิบัติดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนฝึกการฝึกหายใจท่ายืน เป็นการฝึกเพื่อเพิ่มปริมาณลมหายใจและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าในท่ายืนโดยให้ผู้ฝึกหายใจเข้าลึกๆช้าๆท้องค่อยๆพองขึ้นยกขาข้างขวาขณะที่เข่าเหยียดตรงและข้อเท้ากระดกขึ้นช้าๆมากที่สุดจนกระทั่งขาขวาทำมุมกับฝาผนังประมาณ30องศาขณะหายใจเข้า เป็นเวลา5วินาที1 2 3 4 5กลั้นลมหายใจไว้5วินาทีขณะที่ยกขาข้างขวาเกงข้อเข่าให้เหยียดตรงและกระดกข้อเท้าค้างไว้มือข้างขวาที่วางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปีสัมผัสถึงการคงที่ของท้องขณะกลั้นลมหายใจไว้5วินาที หนึ่งผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆสิบเวินาทียกนิ้วชี้มือข้างซ้ายมาวางหน้าปากเพื่อสัมผัสกระแสลมที่ออกจากปากช้าๆพร้อมกับค่อยๆลดระดับขาขวาและข้อเท้าให้ผ่อนคลายลงช้าๆมือขวาวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่ยุบลงขณะหายใจออกช้าๆ19วินาทีจนกระทั่งลดระดับขาขวาลงมาอยู่ในท่าพักหายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ถือเป็นการฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าหนึ่งรอบการหายใจรอบต่อไปสลับเป็นยกขาข้างซ้ายขึ้นมือข้างซ้ายวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปีประมาณสองนิ้วมือเพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของช่องท้องทีงท่พองขึ้น มือขวาวางข้างลำตัวตามสบายหายใจเข้าลึกๆช้าๆท้องค่อยๆพอ,องขึ้นยกขาข้างซ้ายขณะที่เข่าเหยียดตรงและข้อเท้ากระดกขึ้นช้าๆมากที่สุดจนกระทั่งขาซ้ายทำมุมกับฝาผนังประมาณ30องศาขณะหายใจเข้าเป็นเวลา5วินาที1 2 3 4.5. กลั้นลมหายใจไว้5วินาทีขณะที่ยกขาซ้ายเกรงข้อเข่าให้เหยียดตรงและกระดกข้อเท้าค้างไว้ให้ขาซ้ายทำม,มุมกับผนังประมาณ30องศาโดยยกค้างไว้ในท่านี้มือข้างซ้ายองค์วางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปีสัมผัสถึงการคงที่ของท้องขณะกลั้นลมหายใจไว้ หวินาที 1, 2, 3, 4, งสอห้ผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ 19. วินาทียกนิ้วชี้มือขวามาวางหน้าปากเพื่อสัมผัสกระแสลมที่ออกจากปากช้าๆพร้อมกับค่อยๆลดระดับขาซ้ายและข้อเท้าที่กระดกไว้ผ่อนคลายลงช้าๆมือซ้ายวางกลางหน้าอก บริเวณใต้ลิ้นปีเพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของช่องท้องที่ยุบลงขณะหายใจออกช้าๆจนกระทั่งขาลดระดับลงมาอยู่ในท่าพักเป็นเวลา19วินาทีหายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ถือเป็นการฝึกหายใจเพื่อเพิ่มปริมาณลมและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเขา่าอีกหนึ่งรอบการหายใจรอบที่หนึ่งหายใจเข้า1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่สองหายใจเข้า1 2 3 4 5กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็1สิบสอห้าสิบหกสิบเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่สหายใจเข้า1นึ่งสองสมสี่ห้า กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่4หายใจเข้า 1, 2, 3, 4, 5กลั้นหายใจ 1, 2, 3, 4, 5หายใจออก 1, 2, 3, 4, 5 หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่5หายใจเข้า1นึ่งสองสสี่ห้า กลั้นหายใจ1 2 3 4 5สสหายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่6หายใจเข้า1 2 3 4 5กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่7หายใจเข้า1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่8หายใจเข้า1 2 3 4 5สอ้ากลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่9หายใจเข้า1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่10หายใจเข้า1 2 3 4 5กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่11หายใจเข้า 1, 2, 3, 4, 5 กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่12หายใจเข้า1 2 3 4 5กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสสบห้าสิบหกสิบเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่13หายใจเข้า1นึ่งสองสสี่ห้า ลั่นหายใจ 1, 2, 3, 4, 5หายใจออก 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 19เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่14หายใจเข้า1 2 3 4 5กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่15หายใจเข้า1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่16หายใจเข้า 1, 2, 3, 4, 5กลั้นหายใจ 1, 2, 3, 4, 5หายใจออก 1, 2, 3, 4, 5 หกเจ็ดแ1ดเก้าสิบสิบเอ็1สิบสอห้าสิบหกสิบเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่17หายใจเข้า1นึ่งสองสสี่ห้า ปลั่นหายใจ 1, 2, 3, 4, 5หายใจออก 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 19เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่18หายใจเข้า1 2 3 4 5สอกลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่19หายใจเข้า1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่20หายใจเข้า 1, 2, 3, 4, 5กลั้นหายใจ 1, 2, 3, 4, 5หายใจออก 1, 2, 3, 4, 5 หกเจ็ด11ดเก้าสิบสิบเอ็ดสก่อนจะจบการฝึกในช่วงเวลานี้ให้หายใจเข้าลึกที่สุดช้าๆกลั้นลมหายใจไว้แล้วลากเสียงสละเพื่อประเมินการฝึกลมหายใจ โดยการหายใจเข้าลึกที่สุดช้าๆกลั้นหายใจแล้วลากเสียงออาบันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจให้หายใจเข้าลึกที่สุดช้าๆกลั้นหายใจแล้วลากเสียงอู บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจหายใจเข้าลึกที่สุดช้าๆกลั้นหายใจแล้วลากเสียง e ีบันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจ จบการฝึกหายใจและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเขา่าค่ายืน19วินาทีดื่มน้ำหนึ่งแก้วหลังการฝึก